สวัสดีนะคะมาพบช่องน้องอันดามันนะคะ มีเสียงแอ๊กแอ๊กด้วยได้เล่นไม้ไผ่ แต่เราตัดให้สั้นๆนะคะ ไม้ไผ่วันนี้เปลี่ยนอาหารกินใบไผ่ด้วย นานๆกินทีนี้จะเป็นของอร่อยเนาะใบไผ่ แต่ว่าเราก็ตัดสั้นๆให้น้องนะคะ ไม่งั้นน้องเล่นก็ จะเจ็บตานะคะ มาทำให้น้องสั้นๆ ตัดให้น้องสั้นๆนะคะ ดูชิวๆของน้องอันดา คันขาด้วยเป็นการเกาขา ยังไงไม่ต้องมาขอกินเลย เจอคนไม่ได้นะคะ ต้องขอกิน กินอยู่ดีๆเนี่ย ถ้าเห็นคนนี้ก็จะหยุดกินเลยนะคะ แอบถ่ายหน่อยก็ไม่ได้อันดาเออ หาอะไร ไม่มี กินไม้ไผ่ไปก่อน กินใบไผ่ไปก่อน เออ ครูปรับมา ว้าว พนักงานใหม่ ได้บ่ต้นกล้วย
แล้วขึ้นมาเลย เอาขึ้นในแค่สั้นเดียว
ฮะ อันดา มีการสาดน้ำด้วยอันดา เห็นคนเดินผ่านไม่ได้อาบน้ำให้เลยอันดาเนี่ย
ฮะ มีกระตา
เอาแล้วเอาแล้วยืนนี่แหละยืนนี่แหละเอาแล้ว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  เรียบร้อย <laughs> เปียกหมด <laughs> อันดาได้สงกรานต์วันนี้
อ่าพอแล้ว
ไปอาบน้ำเลย อืมไปเรื่อยเลย ยืนนี่ ไปอาบน้ำยืนนี่ไม่เปียก ยืดมาไม่ถึง
พยา สงสาร มันไร
เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> มันใส่เอาตักน้ำดีกว่าเอาเอาไปไหนเอาน้ำไปไหน เรียบร้อยเล่นสงกรานต์อันดาบอก <laughs> ไม่เล่นสงกรานต์กับอันดานะคะวันนี้ดูว่าเปียกแล้ว อันดานี้นิสัยไม่ดีเลยเล่นสงกรานต์ก่อนเพื่อน นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าเด้ออันดา กล้องเปียกไปอันนึงแล้วนะคะเมื่อวานเล่นสงกรานต์กัน เอาอะไรไม่ยอมกินหญ้าเลยนะคะอยากเล่นน้ำแล้วอันดา ถ้าปล่อยออกมานี่คงจะ น่าดูเลยนะคะดูอ่ะเอาไปแล้วไปแล้ว อาจจะทำยังไงทำยังไง หาใคร <laughs> เปียกหมด <laughs> สงกรานต์เอาอีกแล้วมาแล้วตักอีกแล้ว อ๋อเอาทิ้งแล้วนะ นี่ เล่นสงกรานต์กันนะคะวันนี้เล่นสงกรานต์กับน้องอันดานะครับ เอาแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกหนึ่งรอบอ่ะทำยังไง <laughs> เปียกหมด <laughs> อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันนะคะ ไม่ต้องเลยครับไปดี สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับไปดี นี่เนาะ มีการโยนน้ำแล้วเดี๋ยวมาให้กินเลย ทำยังไงต่อจุ๊บก่อน จุ๊บไปดีได้กินจุ๊บ จุ๊บใหม่ โอเคเอาครับจุ๊บแล้วก็ครับด้วย เออครับดีๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะเล่นสงกรานต์ก่อนวันนะคะ สวัสดีค่ะ